กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Wild Bandito นะของค่าย พี จี นะครับ กับเว็บ Parisclub แปดแปดแปด กันอีกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆวันนี้เราผมมีทุนมา สี่ร้อย บาทนะครับนะเราจะ bet กันที่ ห้า บาทแล้วกันนะครับ สูตรเดิมนะของเราปรับ bet สามสิบ หมุน โอ้โห แตกดีตั้งแต่ดอกแรก จริงปะเนี่ย เกมนี้นะเพื่อนผมก็แนะนำมานะครับ เป็นเกมที่โอ้โหตัวแพงปะเนี่ย ดูเหมือนจะแพงนะ โอ้โห คูณสี่แล้ว รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ เพื่อนๆดอกแรกนะ หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ โอ้โห เกมนี้เป็นเพื่อน เกมเป็นเกมที่เพื่อนผมแนะนำมานะครับ ว่าแม่งเล่นอยู่เกมเดียวนะครับ มันบอกว่ากูแตกกับเกมนี้แหละสำหรับค่าย พี จี นะ เกมอื่นกูเล่นไม่แตกนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นกันนะ สอง วาย นะครับ <coughs> โอเค ต่อ เค ได้ไหม เค แถวแรก โอ้โห ตัวแพง แพงหรือเปล่า นะ แต่ได้เยอะอยู่นะครับ รางวัลก้อนโตแน่ๆดอกนี้ โอ้โห ต่อได้ สองร้อยสามสิบห้า โอ้โห แตกโคตรดีนะครับ เกมนี้นะ Wild Bandito นะ ของค่าย พี จี นะครับ กับเว็บ Parisclub แปดแปดแปด นะ สำหรับใครที่หาเว็บเล่นนะครับ เว็บนี้แตกง่ายนะ สล็อตเว็บตรงนะครับ แตกเท่าไหร่ก็จ่าย จ่ายจริงแน่นอนนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะ ผมเล่นกับเว็บนี้มาเกือบสามปีแล้วนะครับ เว็บเขาเปิดมานานมากแล้วนะ ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเล่นโคตรเยอะนะ อ่ะ วันนี้ดูกันว่าวันนี้ทุนเรา สี่ร้อย นะครับ เราจะ bet แค่ สามสิบ หมุนเลย สามสิบ หมุนถอนนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรไหม ได้กำไรเท่าไหร่ได้แน่ๆแหละ สอง scatter มาไหม โอ้โห free game ไม่มานะ มันแตกดีนะ แต่ยังไม่จ่าย free game นะครับ โอ้โห หุ้ย สี่วาย โอ้โห ตัวแพง แพงมั้ง สามร้อยสามสิบ แพงแหละนะ เรา bet แค่ ห้า บาทนะครับ สิบ แถวสอง ต่อได้ไหม สิบ มาไหม สิบ ไม่มา ตัวอื่นมา โอ้โห คูณเจ็ดแล้วเพื่อนๆ โอ้โห สิบ ไม่ตกนะ mega win แน่นอนนะครับ ดอกนี้นะ super mega win แต่น่าจะ น่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะเรา bet แค่ ห้า บาทนะ แต่นี่เรา bet ห้า บาทนะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ เพื่อนๆนะ รางวัลก้อนโตไป super mega win ช็อตนี้ได้เท่าไหร่นะครับ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ เพื่อนๆ เรามีทุนมาแค่ สี่ร้อย นะเพื่อนๆนะ เราบวกมาเกือบพันแล้วนะครับนะ บวกมาเกือบประมาณ แปดร้อย แล้วนะ โอ้โห แตกดีจริงเกมนี้นะครับ สำหรับ <coughs> เฮ้ย กีตาร์ กีตาร์แถวแรกเพื่อน กีตาร์ กีตาร์มาไหม โอ้โห กีตาร์มานี้น่าจะได้เยอะนะ น่าจะเป็นตัวแพง โอ้โห แต่ไม่มานะครับ โอ้โห นี่แค่ไม่เท่าไหร่ได้มีอีก ร้อยหก บาทครับ เป็น พันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วครับเพื่อนๆ แต่โคตรดีนะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปในคอมเมนต์นะครับ